Oh, no, no, no. Oh, no, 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 no. Oh, oh, oh. No, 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 no. Come on. ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีถ้าให้เขาทีต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เป็นทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจเมื่อความสุขมาพบชีวิตต้องสู้ต่อกันไป รักที่ยังร้อนมันยังร้อนยังมีความรักให้รักรักเป็นหนึ่งเชื้อไฟในชีวิต กับเราในวันนี้ใจดวงนี้ยังมีความรักแม้จะหนักเท่าไรแม้จะเหนื่อยแค่ไหน รักที่ยังร้อน รักที่ยังร้อน แม้จะหนักเท่าไรแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเพียงใจยังมีรัก ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วลองใจเมื่อความสุขมาพอชีวิตต้องสู้ต่อกันไป โอ้โห
ทีวี ศูนย์ห้า คุณฟ้านะครับ จากทีมของโค้ชโจยบอยนะครับ และขอบคุณแมสคอตน่ารักน่ารักจากแมสคอตฮัทด้วยครับ เป็นไงโค้ชตามครับ โลกเป็นสีชมพูไหมครับ
พี่โจโอ้โห ชุดพี่ได้ยังไงวะเนี่ย โอเค โอเค <laughs> ฟ้าเป็นคนที่ผมแย่งชิงมาแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของฟ้ามาตลอด แล้วก็รอบนี้เป็นฟ้าที่ ฟ้าที่ชมพูมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับน้องมาก แล้วก็น้องได้เจิดจรัสจริงๆในวันนี้ครับ ยินดีด้วย
ค่ะ ขอบคุณโค้ชแตมค่ะ โค้ชก้องค่ะ
ก็ โค้ชโจอี้บอยทำให้พวกเราตื่นเต้นและก็ไม่ผิดหวังอีกแล้วนะครับ ก็จัดโชว์นี้มาได้ตระการตามาก เปลี่ยนจากเพลงร็อกร็อกเป็นฟังแบบมันๆนะครับ แล้วก็ผมดูคุณร้องอยู่ ผมรู้สึกเหมือนผมได้ดู คนอเมริกันผู้หญิงผิวหมึกอะ ร้องอะมันมันมันเจ๋งขนาดนั้นเลยอะมันมันได้อารมณ์แบบ มันเท่มากๆอะคุณทำเพลงนี้ได้สุดยอดมากๆครับ
ครับขอบคุณครับโค้ช ก้องนะครับเอาละครับเจ้าของทีมครับโค้ชโจยบอยครับ
ครับผมเมื่อกี้สแตมถามว่าแต่งชุดนี้มาทำไมเอามาคอมเมนต์โดยเฉพาะนะครับเสียงน้องฟ้ามีพลังมากเลยนะ
ใช่ครับ อ๋อเหรอฮะ
โดยโดยเฉพาะท่อนซิ่งเสียงสูงอะ เฮ้ยอย่าแซวสิขอขอโทษกลับมาใหม่กลับมาใหม่ สนุกสนานเฮฮาแล้วก็ทำได้ประทับใจทุกคน ผมว่าเขาถนัดเพลงเร็วนะครับ
นี่
เอามาหัวเราะกูกันใหญ่แล้วตอนนี้
นี่นี่ โค้ชโจอี้หรือว่าเจ๊เมี่ยงเนี่ย
เอาละครับขอบคุณโค้ชโจยบอยมากนะครับ
เยี่ยมมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะถ้า ถ้าคุณผู้ชมชอบเสียงร้องของคุณฟ้านะคะ พิมพ์ ที วี ศูนย์ห้า ค่ะ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสี่หกหก ค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟ้านะครับทีวีศูนย์ห้านะครับ